คันเจ้าได้ขี่ช้างกางฮ่มเป็นพญาอย่าสิลืมชาวนาผู้ขี่ควายค้อนกล้ากราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วนช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและความบันเทิง มื้อนี้วันที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นเดือนสุดท้ายก่อนที่ถึงปีใหม่อากาศหนาวในภาคอีสานสำหรับคลิปนี้ก็สิมาแสดงความยินดีกับนุ่นธิดาพรกับทองเบสทับถนนหลังจากที่คบหาดูใจกันมาช่วงระยะหนึ่งปีสองปีเมื่อวันที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็ได้เลิกจัดงานแต่งงานกันอย่างเป็นทางการฝ่ายเจ้าบ่าวหอบเงินล้านมาสู่ขอนุ่นธิดาพรได้จัดงาน มงคลสมรสงานแต่งงานสู่ขวัญกันให้ถูกต้องตามประเพณีที่บ้านดอนหวาย อำเภอสางนกท่าจังหวัดอำนาจเจริญซึ่งเป็นบ้านของนุ่นธิดาพรสายรัตน์งานนี้ก็มีศิลปินหลายๆคนเข้ามาร่วมแสดงความยินดีเป็นต้นว่า แพรวพราวแสงทองและมียูทูบเบอร์และทีมงานไลฟ์สดหลายทีมที่มาร่วมแสดงความยินดีกับนุ่นธิดาพรทองเบสทับถนนว่ากันว่าความสัมพันธ์ของนุ่นธิดาพรและทองเบสทับถนน แรกๆก็เป็นคู่จิ้นกันซื่อๆมีการแซวกันผ่านโลกออนไลน์ผ่านผ่านเฟซบุ๊กจนแฟนๆ เอฟ ซี จับคู่ให้เป็นคู่จิ้นกัน จากนั้นทั้งสองก็เริ่มออกงานคู่กันโดยทองเบสทับถนนเป็นศิลปินมือพิณลูกศิษย์อาจารย์ทองใสทับถนน มือพิณระดับประเทศก่อนสิคบหาดูใจกับนุ่นธิดาพรถึงเป็นนางเอกหมอลำซิ่งแต่ทั้งคู่ก็วางแผนกันมาดนนั่นละตั้งแต่เฮ็ดบ้านนำกันออกงานร่วมกันตอนสุดท้ายก็เข้าหอจัดงานแต่งงานกันอย่าง ถูกต้องตามประเพณีทางอีสานก็แสดงความดีใจกับทั้งสองศิลปินนุ่นธิดาพรและทองเบสทับถนนผู้หนึ่งก็เป็นนักร้องหมอลำหมอลำซิ่งอีกคนหนึ่งเป็นนักดนตรีระดับประเทศถึงขนาดมีบ้านมีซองนำกันวางแผนชีวิตกันไว้ แต่โดนแล้วต่อไปนี้ก็ขอให้ปังๆแห้งๆบ่ว่าทองเบสทับถนนหรือนุ่นธิดาพรเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ ใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ